สวัสดีครับ วันนี้เราพาทุกคนมา วางกับดักหนูนะทุกคนนะก็เป็น หนูบ้านนะทุกคนนะเป็นหนู ตัวเล็กๆนะไม่ใหญ่มากวันนี้เราจะวาง จะมาวางกับดักด้วยกับดัก แบบนี้นะทุกคนนะประมาณ อ่าความกว้างอยู่ประมาณ ห้าจุดห้า นิ้วนะทุกคนนะ ก็วันนี้เราจะมาวางกับดักหนูเพราะว่าหนูที่บ้านมันเยอะมากกุ๊กกักกุ๊กกักกุ๊กกักกักเนี่ยเพราะว่า อ่ามันคงจะ วิ่งหาอาหารอะไรสักอย่างนะทุกคนนะแต่ว่าก็เป็นพาหะนะเป็นพาหะ อย่างหนึ่งนะทุกคนก็อย่าดราม่านะทุกคนนะก็ตอนนี้ก็ประมาณทุ่มสองทุ่ม กลางคืนมันจะวิ่งกันให้วุ่นเลยนะแถว อ่าชั้นล่างของของบ้าน มันหนูมันจะวิ่งกุ๊บกับกุ๊บกับกุ๊บกับเนี่ย รู้สึกว่ามันจะเพิ่มปริมาณเยอะเนาะหลังจาก อ่า ที่ไม่ได้ทำคลิปมาหลายวัน ก็ด้วยติดภารกิจหลักก็ทุกคนก็ถือโอกาสมาบอกทุกคนเนาะว่า ติดภารกิจอยู่ก็ฝากติดตามคลิปเก่าๆ อ่าและฝากผลงานใหม่ที่กำลังจะตัดต่อ อ่าแล้วอีกไม่นานก็ทุกคนก็จะได้อ่าชมคลิปตามรอยวิถีหาอยู่หากินนะ พี ที ไอ เอ็น Channel ก็ฝากติดตามให้กำลังใจครับ เดี๋ยวเราจะไปดูกันว่าวันนี้เราจะใช้เหยื่ออะไรกันนะดักเราจะใช้แค่สามอันพอ วางแค่สามอันคิดว่าหนูมันคงมีไม่ไม่น่าจะเกินสามสี่ตัวเนาะ อาจจะมากกว่านั้นก็ได้นะ เราจะใช้กับดักเขาเรียกกับดักอะไร อ่า นี่แหละประมาณนี้แหละเนาะ ก็ มีทั้งหกนิ้วห้านิ้วแต่วันนี้เราใช้ ห้านิ้วพอเพราะว่ามันเป็นหนูบ้านหนูตัวเล็กเนาะลองดู สามอันเดี๋ยวดูว่าเราจะใช้เหยื่ออะไรจะใช้กระดูกไก่ มาเป็นเหยื่อล่อของมันอีกทีหนึ่ง เดี๋ยวเราไปสับเป็นชิ้นเล็กๆสักสามอัน ก็เดี๋ยว ขอเวลาไปสับแป๊บนึงนะเดี๋ยวมาดูกันต่อเลยนะครับผม ชนิดนี้ก็ คิดว่าหลายๆคนก็คงใช้เป็นกันแล้วเนาะ ก็เอาเหยื่อเสียบไว้ตรงนี้ นี่ประมาณนี้ เสียบไว้ตรงนี้ ประมาณนี้เลย ก็อากาศช่วงนี้เป็นช่วง ต้นฤดูหนาว ก็ดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยนะครับผม อ่ะผมก็เริ่ม เริ่มคัดจมูกละ อาการเริ่มมาแล้ว ก็ กินยาไปแล้วคิดว่าคงจะไม่เป็นอะไรมากนะ ก็ขอบคุณทุกคนนะครับผมที่ให้กำลังใจนะ กดไลค์กดแชร์กดติดตาม ให้กำลังใจกันก็สำหรับใครที่เข้ามาใหม่ก็ ฝากกด ซับสไครบ์ กดติดตามให้ด้วยนะครับผมก็ ดูก็ได้ครับผมไม่ดูก็ได้ครับผมก็ฝากให้กำลังใจกันก็พอกด ซับสไครบ์ หรือไม่ก็ กด อ่า ถูกใจก็ยังดีนะครับผม หมายแรกก็คือ นี่ข้างตู้เย็นขอบตู้เย็นเนาะ ไอ้เจ้าหนูเนี่ยมันจะชอบวิ่งอ่าประมาณหลังตู้เย็นเนี่ยทุกคนสังเกตดูถ้าทุกคนสังเกตดูนะ นี่ เดี๋ยวเราจะมาวางกันเลยประมาณนี้นะ อืม นี่ หมายแรกเนาะข้างตู้เย็นครับผมเดี๋ยวเราไปดูจุดอื่นกันต่อเลยนะครับผม หมายที่สองก็น่าจะเป็นห้องครัวนะทุกคนนะ หมายที่สองก็จะเป็นห้องครัวเลย ตรงจุดทำกับข้าวเลยเนี่ย มันชอบวิ่งมากุ๊กกักกุ๊กกักกุ๊กกักแถวนี้แหละ ก็ เราจะวาง จุดนี้อีกจุดหนึ่ง นี่เป็นจุดที่สองนะ วางกันเลย ดูดิมันจะมาไหม ชอบวิ่งกุ๊กกักกุ๊กกักกุ๊กกักอะไรไม่รู้ทั้งวันทั้งคืนทั้งคืนเลยกลางวันมันก็ออกมาทุกคน ดูดิว่ามันจะมา ติดกับดักเราไหม โอเค ประมาณนี้นะ ประมาณนี้นะ นี่จุดที่สอง ก็เคยเห็นมันวิ่งมาประมาณนี้นะทุกคนก็ ทุกคนก็อย่าดราม่านะเพราะว่ามันเป็นพาหะนะ ก็ ต้องกำจัดนะทุกคนนะ ครับผมก็อีกจุดหนึ่งก็เป็นจุดที่เราเก็บของเนาะ เป็นเป็นซอกเป็นโซนที่เราเก็บของเนาะ ก็ไอจุดสามจุดนี่แหละสามจุดหลักๆไอ ตัวโซนของเราเนี่ยไอเจ้าหนูน้อยของเรานะมันจะชอบ วิ่งกุ๊กกัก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 นะนี่ ก็สามจุดจะเป็นยังไงเดี๋ยวเรามาอัปเดตให้ดูกัน ตอนดึกๆถ้าไม่ได้ถ้าไม่ได้มาดูตอนดึกๆก็ ตอนเช้าเราจะมาอัปเดตให้ทุกคนได้ดูก็ได้วางกับดักไอ้เจ้าหนูจอมซนไปสามจุดเนาะ
ครับผม
ก็เรามาอัปเดตกันเนาะก็เป็นหนูมัน มันเป็นหนูพาหะเนาะ ชอบคุ้ยเขี่ยขยะเนาะ แล้วก็เข้ามา มาวิ่งเล่นมาหากินอะไรที่บ้านเนาะ ก็ถ้าอยู่กับบ้านเราว่าหนูมันเป็นพาหะก็ ก็จะกำจัดหรือไม่ก็ไล่มันออกไปนะเคยจับแล้วเอาไปปล่อยยังมาอีกแล้วก็ พยายามไล่มันแล้วเนาะก็ วันนี้จะลองกับดักด้วยเนาะว่ากับดักของเรามันจะได้ผลไหมหรือไม่ได้ผลยังไงก็เดี๋ยวจะอัปเดตให้ทุกคนได้ดูเนาะ ก็ มีอีกหลายคลิปนะครับผมที่รอการตัดต่อเนาะก็จะอัปเดตให้ทุกคน หลังจากนี้ก็ฝากทุกคนติดตามผลงานด้วยแล้วก็ มีหลายคลิปหลายการเอาชีวิตรอดหาอยู่หากินตามคอนเซ็ปต์ของช่องเนาะก็ขอบคุณที่เข้ามารับชมทุกคนนะครับผมให้กำลังใจกันมาตลอดนะ ก็คลิปต่อๆไปเป็นยังไงก็ฝากทุกคนกดติดตามให้กำลังใจกันยาวๆเลยนะครับผมขอบคุณสำหรับ กด ซับสไครบ์ กดไลค์กดแชร์ ที่จะเข้ามานะครับผมก็ คนที่เข้ามาใหม่ก็ฝาก กดติดตามเป็นกำลังใจกันยาวๆให้กำลังใจนะครับผมก็อย่าลืมนะครับผม ติดตามคลิปหน้าว่าจะทำอะไรนะครับผม ก็คลิปนี้ก็ เดี๋ยวเรามาอัปเดตให้ดูในในตอนดึกหรือไม่ก็ตอนเช้านะเดี๋ยวจะอัปเดตให้ดูนะครับผมขอบคุณมากนะครับผมติดตามกันไปนะครับผม จุดแรกไม่โดนนะครับผม อ่าจุดข้างตู้เย็นไม่โดนนะครับผม จุดที่สอง ห้องครัวก็ไม่โดนนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูจุดที่สามกัน อ่า จุดนี้หายนะครับผม หายไปไหนครับเนี่ย นี่ จุดนี้หายนะครับผม โอ้โห นู่นครับผม กระดูกไก่เราอยู่นู่นนะครับ กระดูกไก่เราแต่ว่ากับดักเราหายแล้ว เราวางไว้ตรงนี้หายไปไหนครับเนี่ย โอ้โห แสดงว่าตัวใหญ่นะเนี่ย อ้าวเรียบร้อยนะครับ ไอตัวร้ายนี่นี่นี่ตัวร้ายครับผม อืม นี่ตัวร้ายนะครับผม โอเค เสร็จนะฮะ เสร็จโหลดนะ ตัวร้ายนะฮะตัวซนนะครับผม โอเค โหลด นี่ครับผมไอตัวซนนะครับผมก็สำเร็จนะครับผม ก็มันมีเยอะนะครับผมวิ่งกุ๊กกักกุ๊กกักกุ๊กกักตลอดทั้งคืนเลยนะครับผมถ้าเราไม่จำ กำจัดออกเนี่ย มันก็จะเป็นพาหะนำเชื้อโรคได้นะครับผม ก็ ถือว่ากับดักเราใช้ได้นะครับผมก็ คลิปนี้ก็ ก็ฝากทุกคนติดตามให้กำลังใจกันด้วยนะครับผมก็ขอบคุณมากครับผมที่ดูกันจนจบนะครับ ก็ติดตามคลิปหน้านะครับผมก็คลิปนี้ก็คงจะประมาณนี้นะครับผมก็ ฝากให้กำลังใจกันด้วยนะครับผมอย่าลืมกดติดตามนะครับ ขอบคุณมากครับผมบ๊ายบายครับผม